สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนนะคะ วันนี้พร้อมจะเรียนแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษสัปดาห์ที่ 7 ชั่วโมงที่ 2 นะคะ เราจะขึ้นบทเรียนที่ 2 Unit 2 Who's that? Who's that? นั่นเองนะคะ นั่นคือใครนะคะ that แปลว่านั้น who ใคร ส่วนคำว่าส่วนคำนี้นะคะ apostrophe อันนี้อ่านว่า apostrophe s นะคะ ย่อมาจากคำว่าอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ย่อมาจากคำว่า is นะคะ ที่แปลว่า เป็น อยู่ คือนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า who's that? Who's that? นั่นคือใครนะคะ แปลจากหลังมานะนั่นคือใครนะคะ บทที่ 2 เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ Are you ready to learn? Okay, let's go นะคะ ไปกันเลย ข้อตกลงเหมือนเดิมนะคะอ่ะนะคะนักเรียน please turn on page number 18 ใช่ไหมคะ หมายเลข 18 นะคะ นักเรียนดูในหน้าที่ 18 นะคะ ของครูปักมันเลยมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ นักเรียนดูในหนังสือของนักเรียนนะคะครูปักจะถามนักเรียนว่าหน้านี้นะ Who's that? ก็จะทำไงให้เห็นหน้านี้นะคะ มันจะมีคำถามอยู่ด้านล่างใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้ปักจะถามคำถามตรงนี้นะคะ ให้เรียนตอบด้วยปากเปล่านะคะ ไม่ต้องทำลงในสมุดเนาะ ดูจากภาพนะคะWhat can you see in the picture? What can you see in the picture? นะคะ หน้านี้นักเรียนนะคะ เห็นอะไรในภาพบ้าง What can you see? Please tell me. เห็นอะไรบ้างคะเห็นสถานที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น airport airport คืออะไรสนามบินนะคะ คนนั่งอ่านหนังสือพิมพ์มีครอบครัวนะคะ เข้าไปดูตารางเที่ยวบินนะคะ มีเวลาบอกใช่ไหมคะ ตารางเที่ยวบินมีอะไรบ้างเอ่ย Paris, France, Athens, Greece, Ontario, Canada, Sydney, Australia, French Lines ก็คือเป็นตารางเที่ยวบินก็คือบินไปปารีสฝรั่งเศสนะคะ โดยสายการบิน France Airlines เวลา 7 นาฬิกา 7 o'clock นะคะ ที่ 2 ไปที่เอเธนกรุงเอเธนประเทศ Greece นะคะ โดยสายการบิน Air Greece เวลา 7โมงครึ่ง 7:30 นะคะ ต่อไป Ontario แคนาดา โดยสายการบิน Canadian Air 8โมง5นาที บินไปซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยสายการบิน Australian Airlines 9:15 นะคะ 9:15 ก็คือ9โมง15 นาทีนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถามที่ 2 นักเรียนดูนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับครูปักด้วยนะคะ Number one, where are the people in the picture? Where are the people in the picture? Sorry นะคะอ่านผิดนิด Where are the people in the picture? ช่วยกันแปลโจทย์ด้วยนะคะ Where แปลว่าอะไรที่ไหนใช่ไหมผู้คนเนี่ยในภาพเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันนะคะเขาอยู่ที่ไหนกันคะอยู่ในสนามบินเราจะแทนคำว่า people ด้วยคำว่า they เพราะว่า people เป็นคำพหูพจน์นะคะแปลว่าหลายคนนะคะเป็นพหูพจน์ เราก็ตอบว่า they are in the airport อยู่ที่สนามบินนะคะ Number two, what time is it? What time is it? กี่โมงเรียนดูนาฬิกานะคะนักเรียนดูนาฬิกาตรงนี้ของนักเรียนไม่ใช่ก็ชี้ถูกเนี่ยตรงนี้นะคะ What time is it? Is เวลาจะตอบเวลาเราใช้แทน is นะคะ It is นั่นแหละแต่ครูย่อเป็น is นะคะ Is 8:30 นะคะ8โมงครึ่งเนาะ ต่อไปก็สาม How many people are looking at the timetable? How many people are looking at the timetable? นะคะ How many ใช้ถามจำนวนนะคะ ตัวนี้เนาะ How many ใช้ถามจำนวน How เป็นหนึ่งใน WH question นะคะ How many ใช้ถามจำนวนนะคะ ว่ามีคนอยู่จำนวนเท่าไหร่อยู่ในรูปภาพนะคะ แล้วก็นับมีกี่คน one two three four one two three four. They are four people are looking at the timetable. เวลาตอบให้ตอบย้อนคำถามไปด้วยนะคะ ถึงจะได้คะแนน โอเคไหมคะ มีอยู่ 4 คน They are แปลว่ามีนะคะกำลังมอง timetable ก็คือตารางเวลาอยู่นะคะ ข้อ 4 A woman is reading a newspaper.
Where is she from? นะคะข้อ 4 A woman is reading a newspaper. Where is she from? มีผู้หญิงคนหนึ่ง a woman ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ reading ถ้าเป็นคำกริยาที่เติม ing แสดงว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ newspaper ก็คือหนังสือพิมพ์ Where is she from? หล่อนมาจากที่ไหนนะคะอ้าวนักเรียนรู้ได้ไงเรียนดูภาพสิคะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ Where is she from? แล้วดูได้จากที่ไหนคะ นอกจากหน้าตาทรงผมเขาแล้วเนี่ย ตรงกระเป๋า luggage ของเขาใช่ไหมคะ กระเป๋า มันเขียนว่า China Airlines China Airlines. Where is she from? She's from China นะคะ เขามาจากประเทศจีน ข้อ 5 Is there a bus in the picture? Is there a bus in the picture? Bus แปลว่าอะไรคะ รถประจำทาง Is there หรือ there is นั่นแหละค่ะ แปลว่ามีรถประจำทางอยู่ในรูปภาพอยู่ในภาพไหม มีไหมคะนักเรียนดูซิไม่มี is เป็นหนึ่งใน verb ช่วย นักเรียนต้องตอบได้สองอย่างก็คือ yes กับ no เพราะฉะนั้นไม่มีตอบว่า no no อะไรคะ It isn't. No, it isn't นะคะ ไม่ มันไม่มีนะคะมาต่อที่หน้านี้ Number 19 page number 19 19 19 นี้นะคะ เราจะมาอ่านคำศัพท์กันเตรียมปากกาไว้ด้วยนะคะคำอ่านอ่านว่ายังไงเนี่ยก็ต้องจดเพราะนักเรียนอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ Lesson 1 นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ Lesson 1 Listen, point and repeat. Listen, point and repeat. บทที่1นะคะ ให้ฟัง listen คือฟัง point ก็คือชี้นะคะ ชี้แล้วก็ออกเสียงตามนะคะ นี่คือคำสั่งนะ นี่ในบทบล็อกนะคะ มีอยู่ 6 คำพร้อมแล้วนะคะ เราไปอ่านกันเลยนะคะ Japanese Japanese Canadian Canadian French French American American Chinese Chinese Australian Australian นะคะ One more time. Japanese Japanese อันนี้ไม่ใช่ประเทศนะคะ แต่เป็น nationality ก็คือเชื้อชาติ เป็นคนญี่ปุ่น เชื้อชาติญี่ปุ่นนะคะ ต่อไป Canadian Canadian ก็คือคนเชื้อชาติแคนาดานะคะ มาจากประเทศแคนาดา French French ถ้าเป็นประเทศมันจะเป็น French นะคะ F R A N C H นะคะ เปลี่ยนกันแค่นี้เอง French เป็นชื่อประเทศ French เป็นเชื้อชาตินะคะ ก็คือเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ American American ก็คือมาจากประเทศอเมริกา อเมริกานะคะ ต่อไป Chinese Chinese ก็มาจาก China นะคะ China ประเทศจีนนั่นเอง ต่อไป Australian Australian ก็คือมาจากออสเตรเลีย ออสเตรเลียนะคะ อันนี้เป็นเชื้อชาติ ถ้าเป็นประเทศก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกันนะคะ แคนาดา ประเทศแคนาดาก็คือเชื้อชาติ Canadian นะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นก็เชื้อชาติ Japanese นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 2 ข้างล่างเลยนะคะ Number two นะคะ Listen, match the country with the nationality ให้นักเรียนฟังแล้วก็จับคู่ประเทศนะคะ อันนี้ country คือประเทศ ประเทศนะคะ เขาเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ที่จริงมันเป็น country country แปลว่าประเทศ แต่อันนี้มันหมายถึงหลายประเทศเขาเติม es นะคะ country with the nationality นะคะ กับเชื้อชาตินะคะ เชื้อชาติหลายเชื้อชาติ เป็น y เป็น i แล้วเติม es นะคะ คือเป็นวิธีการเปลี่ยนคำนามที่เป็นเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 1 นะคะ เรามาดู Jennifer is from the United States of America นักเรียนอ่านตามครูนะคะ Jennifer is from the United States of America.
Jennifer นะคะ is from มาจากอะไรคะ แปลว่าอะไร มาจากนะคะ อันนี้ยาวมาก the United States of America อันนี้ออกเสียงตาม the United States of America หรือว่าประเทศ USA ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง มาเจนนิเฟอร์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นเชื้อชาติหรือว่า nationality ของเขาคืออะไร ข้อ A he's French he's French เขาเป็นคนฝรั่งเศส ข้อ B he's Chinese เป็นคนจีน ข้อ C he's Australian เป็นคนออสเตรเลีย หรือว่าข้อ D dog she's American เป็นคนอเมริกา หรือว่า E she's Japanese นะคะ เป็นคนเชื้อชาติญี่ปุ่นนะคะเป็นชาวญี่ปุ่น หรือว่าข้อ F she's Canadian นะเป็นชาวแคนาดา ตอบข้อไหนคะ ข้อ D dog นะคะ ต่อไปข้อ 2 Sandra is from Canada. Sandra is from Canada เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนอะไรคะ เชื้อชาติอะไร ข้อ F นะคะ Canadian ข้ออื่นให้เรียนทำเองนะคะ Aiko is from Japan เพราะฉะนั้นเชื้อชาติของเขานี่คืออะไรให้นักเรียนโยงไปใช้ดินสอโยงก็ได้นะคะ ข้อ 4 Andre is from France is from France มาจากฝรั่งเศสเชื้อชาติอะไรนะเรียนโยงเอาเองนะคะ ข้อ 5 Mike is from Australia มาจากประเทศออสเตรเลียเชื้อชาติอะไรเรียนดูเอง ข้อ 6 เฉิง is from China มาจากประเทศอะไรเอ่ยนะคะ ให้เรียนโยงนะคะ โยงเส้นประโยคกับเชื้อชาติประเทศกับเชื้อชาตินั่นเอง ที่สำคัญนะคะ การบ้านงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปวาดภาพหน้านี้มา หน้า 19 นะคะ วาดภาพหน้านี้มี 6 คน มี 6 คนนะคะ แต่มี 6 ประเทศใช่ไหม ครูปักให้นักเรียนวาด 6 คนนี้ แล้วก็เขียนชื่อประเทศมาด้วย เขียนชื่อเขามีเชื้อชาตินี้เรียกว่าเชื้อชาตินะคะ ก็ยังไม่ได้เขียนประเทศ ให้เรียนเขียนประเทศอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ต้องมีคนมาถามครูปักแน่เลย หลายคนแล้วมันเข้าใจไม่ค่อยตรงกันนะคะ ก็คือเป็นรูปคนใช่ไหมคะ เนี่ยตัวอย่างอย่างเงี้ยนักเรียนเห็นไหมอ่ะ Japan วาดรูปแล้วก็เชื้อชาติแล้วก็ประเทศแล้วก็เท่ากับ แปลว่าประเทศอะไรหรือว่านักเรียนจัดรูปแบบยังไงก็ได้ ให้มันมีประเทศแล้วก็มีคำแปลด้วยว่าเป็นประเทศอะไร นะคะให้เรียนหาเพิ่มอีก4ประเทศ search ใน Google ได้เลยนะคะ นักเรียนก็ search ว่าประเทศกับเชื้อชาติ เป็นภาษาอังกฤษนะคะมันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นักเรียนมีธงชาติมีอะไรเรียบร้อยเลยนักเรียนจะได้เปิดโลกทัศน์ตัวเองว่ามันไม่ได้มีแค่ 6-7 ประเทศแค่นี้มันยังมีประเทศอีกหลายประเทศที่นักเรียนยังไม่รู้จักนะคะถ้านักเรียนไม่สืบค้นเนี่ย นักเรียนไม่มีวันรู้เลยเขาเรียกว่าท่องอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนไปดูแล้วก็เลือกมาบางคนอาจจะหามากกว่า10ได้ไหมได้แล้วแต่นักเรียนนักเรียนอยากมีความรู้เยอะแค่ไหนนักเรียนก็เขียนมา ไม่เกิน20เนาะแต่อย่างต่ำไปให้หาเพิ่ม4เป็น10ประเทศ นะคะ วาดธงชาตินักเรียนไม่อยากวาดคนก็วาดเป็นธงชาติก็ได้นะคะไม่เป็นไร นะคะแล้วก็ระบายสีธงชาติมาจะได้รู้นะคะว่าธงชาตินี้มันมีสีอะไร มันมีเอกลักษณ์มันมีสัญลักษณ์อะไรนะคะบางประเทศมันจะเหมือนกันนะคะ ทำลงในไหนทำลงในสมุดนะคะงานวันนี้อยู่ในสมุดนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ครูปักสั่งงานเรียบร้อยแล้วเนาะถ้านักเรียนมีคำถามอะไรถามมาได้ในไลน์ครูปักเลยนะคะสำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษสัปดาห์ที่7ชั่วโมงที่2ปักขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบายเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ